จำแม่นแน่นอน อันต่อไปคือ chum หรือหรือหรืออาจจะเคยได้ยินคำว่า mate นะคะเชื่อว่าหลายคนเอ่อเคยเคยได้ยินคำว่า classmate อะไรอย่างงี้เคยได้ยินไหม classmate หรือ roommate อย่างนี้นั่นเองนั่นคือเพื่อนนั่นเองนะคะส่วนอันต่อไปนะคะ cashier cashier หรืออันสุดท้ายนะคะคำว่า care caretaker นั่นเองค่ะ มาแปลภาษาไทยกันดีกว่าค่ะง่ายๆนะคะ Bobby หมายถึงตำรวจนั่นเองนะคะตำรวจของเรานั่นเองนะคะเอ๊ะแล้วคนไทยมีเรียกความตำรวจคำอื่นบ้างไหมอะนอกจากคำว่าตำรวจฮะพ่อพี่เคยได้ยินได้พ่อแต่ไม่ไม่ใช่พ่อแบบอีกอีกอีกแบบแบบ daddy นะอีกอันหนึ่งแต่ว่าเฮ้ยพ่อมาวิ่งหนีใช่ไหมคะแบบนั้นใช่ไหมคะซึ่งฝรั่งเขาก็จะมีคำเรียกที่แตกต่างกันแบบนี้นะคะเอ่อ chum กับ mate คือเพื่อนแคชเชียร์คือพนักงานธนาคารนะคะพนักงานธนาคาร caretaker คือภารโรงนั่นเองค่ะภารโรงนั่นเองนะคะคราวนี้นะคะหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นฝั่งอเมริกันนะคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยใช้ตามฝั่งอังกฤษซะเยอะนะฝั่งอเมริกัน Bobby ได้เป็นคำว่าอะไรคะได้เป็นคำว่า cop นะคะอืมโอ้มันโบราณมากเลยมีหนัง RoboCop เลยอะโบราณมาก cop เนี่ยแหละเออบางทีเรียก copper ก็ได้นะคะ copper ก็ได้นะคะหรือบางทีเรียก popo popo และสุดท้ายค่ะ five O ค่ะ five O five O มาจากอะไรหลายคนอาจจะเคยเห็นหนังนะคะมีแบบเกี่ยวกับ five O five O ใน Netflix ก็มีเยอะเลยนะลองไป search search ดูหนูก็จะรู้ว่าเป็นหนังเกี่ยวกับตำรวจนั่นเองค่ะเป็นหนังเกี่ยวกับตำรวจนั่นเองนะคะ